หมดหวัง ผู้เชี่ยวชาญส่วนใหญ่คาดว่าเหรียญ Cardano หรือ ADA จะมีการซื้อขายอยู่ระดับต่ำกว่า หนึ่ง ดอลลาร์ไปตลอดทั้งปี สวัสดีครับ ผมน็อต กับช่องน็อตศุภพงศ์ในช่วงแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการขุดเหรียญ cryptocurrency การเทรดเหรียญ cryptocurrency และอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับวงการ cryptocurrency ในปัจจุบันนี้นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับเหรียญ ADA นะครับผมหรือเหรียญ Cardano นะครับผมว่าช่วงนี้นะครับทำไมผู้เชี่ยวชาญส่วนใหญ่ถึงว่าเหรียญ Cardano เนี่ยอาจจะไม่เติบโตไปมากกว่านี้แล้วนะครับผมเมื่อไม่นานมานี้นะครับมีเว็บไซต์เปรียบเทียบข้อมูลอย่าง Finder นะครับผมได้มีการสอบถามไปยังผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องอนาคตและแนวโน้มของเหรียญ Cardano นะครับ และส่วนคำตอบที่ได้นั่นก็คือ ถือว่าเป็นเรื่องอันน่ากลัวกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับนักลงทุนระยะสั้นนะครับผมโดยมีผู้ร่วมอภิปรายส่วนใหญ่นะครับคาดว่าเหรียญ Cardano เนี่ยจะไม่พุ่งทำจุดสูงสุดอีกแบบเดิมอีกต่อไปนะครับผมจนกว่าจะถึงช่วงสิ้นปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ คำทำนายที่น่ากลัวของ Finder นะครับ Finder เองนะครับได้พูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญด้าน FinTech และทดสอบเกี่ยวกับการคาดการณ์ของเหรียญขวัญใจของนักลงทุนอย่าง Cardano นะครับผมสำหรับแนวโน้มในระยะสั้น ระยะกลาง และระยะยาวนะครับซึ่งการคาดการณ์สำหรับเหรียญ Cardano นะครับในระยะสั้นนั้นยังคงห่างไกลจากการมองโลกในแง่ดี โดยผู้ตอบแบบสอบถามส่วนใหญ่มองว่าเหรียญ Cardano นะครับจะจบสิ้นแล้วในปีนี้นะครับซึ่งราคาซื้อขายในระดับต่ำกว่า หนึ่ง ดอลลาร์ ชาลซิลเวอร์ ซี อี โอ ของ Promission ดอท ไอ โอ เป็นหนึ่งในผู้เชี่ยวชาญหลายท่านนะครับที่เชื่อว่าเหรียญ Cardano นะครับจะมีการซื้อขายกันอยู่เพียงแค่ ศูนย์จุดสอง ดอลลาร์เท่านั้นสำหรับปีนี้นะครับในขณะที่อเล็ก นาโกสกิ ซี อี โอ ของ Johnson แอนด์ Johnson ได้ยกระดับคำคาดการณ์ของเขาไปในอีกขั้นหนึ่งโดยกล่าวว่า ADA ไม่ใช่สินทรัพย์ที่คุ้มค่าต่อการถือครองและคำทำนายว่ามันจะมีราคาซื้อขายกันอยู่ต่ำกว่า หนึ่ง ดอลลาร์ในปีนี้ อย่างไรก็ตามนะครับ นายแมตต์โลเบลนะครับยังคงมองโลกในแง่ดีและเชื่อว่า ADA มีโอกาสที่จะไต่กลับขึ้นมาสู่ระดับ หนึ่งจุดห้า ดอลลาร์อีกครั้งหนึ่งนะครับ เช่นเดียวกับมาร์ตินนะครับที่ได้คาดการณ์ในลักษณะเดียวกันไว้นะครับผม ก็เป็นเรื่องที่น่าสังเกตนะครับในช่วงเดือนมกราคมนะครับ Finder ก็ได้จัดโพยในลักษณะเดียวกันนะครับแต่ในช่วงนั้นมีผู้ที่เข้ามาตอบแบบสอบถามนะกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับกลับเชื่อว่า ADA จะปิดการสิ้นสุดในปีนี้นะครับในราคาที่สูงกว่า สอง ดอลลาร์นะครับผมก็อย่างไรก็ตามนะครับในช่วงตลาดคริปโตขาลงที่ยืดเยื้อนะครับ ส่งผลทำให้ความเชื่อมั่นของนักลงทุน เหรียญ ADA เริ่มมีการเปลี่ยนไปนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นการ มาเล่าสู่กันฟังนะครับสำหรับเหรียญ ADA นะครับช่วงนี้ก็หลายๆท่านนะครับก็คิดว่าเหรียญ ADA เนี่ยจะอยู่ในระหว่างนี้แหละไม่ไม่ถึงไม่ถึงหนึ่งดอลลาร์นะครับผมขึ้นขึ้นลงลงไม่ถึงหนึ่งดอลลาร์อ่ะทีนี้เรามาดูนะครับใน ในเว็บไซต์ของ CoinMarketCap นะครับผมตอนนี้ก็เหรียญ ADA หรือ Cardano เองตอนนี้ก็อยู่ในลำดับที่แปดนะครับผมก็ยังอยู่ในลำดับที่ดีนะครับก็มีสัมปทานหมุนเวียนตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ สามหมื่นสี่พัน ล้านนะครับผมวอลุ่มตลาดซื้อขายนะครับก็อยู่ที่ ห้าหมื่นสี่พัน ล้านนะครับผมมูลค่าตามราคาตลาดนะครับตอนนี้ก็อยู่ที่เกือบ หกแสน ล้านนะครับตอนนี้ราคาการซื้อขายของ Cardano นะครับอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ด บาทนะครับผมตอนนี้ขึ้นมาประมาณ ศูนย์จุด ศูนย์จุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์ นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้รอบคอบก่อนตัดสินใจลงทุน สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ